สุดยอดกับบรรยากาศ มันมี น้ำตกด้วยครับ แต่ว่าด้านหลังนี่ลงไปเลยช้างครับ นี่มีเสือครับนี่ นู่นครับด้านหลังนู้นเป็นช้างครับเนี่ยจัดสวนเลย สุดยอดเลยครับ นี่ครับ มีช้างด้วย สี่ตัวในสวนปาล์ม
ทำไม น่าจะไม่มากับเธอแล้วแหละ ไม่
สุดยอดกับบรรยากาศ เป็นคาเฟ่ นะครับ มีแมวนะครับ มีแมวอยู่นะครับ แมวแมวแมว ครับแมวแมว แมวรับ แมวแมวแมว แมวแมวแมว นี่ครับแมวแมวรับ นี่กับตัวเล็ก ตัวเล็กรับแล้วแย่งวัวออกมานอกคอก กลายเป็นเด็กนอกคอกแล้ว
Buat mami. Tahu apa?
เดี๋ยว YouTube ตรงไหนบ้างเนาะ นี่กับเสือ
เอานี่เอาเล่นเอาเล่นมาดูหน้าแม่ก่อนเอาเล่น
นี่กับช้าง
เอาเล่นแล้ว
สุดยอดเลยกับบรรยากาศเลยบันไดครับ บันไดวัดเสียวครับ
แกยินได้ดีกัน
มีตาคายเล็กวัดเสียว
เอาเล่นนี่ ได้ไหม
เลยน้องที่ไปกระโดดนั่นเนอะ นี่กับเดินออก บันได เดี๋ยวนี้เสร็จแล้ว ในทางนี้บางท้ายเตรียมนกกระบังวานลบมา นี่กับบันไดวัดเสียวครับ มีหน้าถ้าตรงนั้นก็หลบใต้ได้จาง เสียวเหมือนกันกับบันได นี่กับด้านหน้าประตูเก่า ขาผ่านทางคนนี้50 บาทกับเด็ก20 บาทถ้าเด็กอายุต่ำกว่า3 ปีเข้าฟรีครับ ครับสั้นจัง เลยนกก่อน มีบ้านมีนกแก้ว ตัวเล็ก
ไปถึงนู้นหลบใต้รถไปเลย
ตัวเล็กสองตัว
เอาตาเหรอ
ตัวเยอะ บันไดข้าว นี่ตัวใหญ่กับสองตัว เจาะมาเห็นต้นไม้นั่นเลย ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พิกัดอะไรตรงนี้แหละเนาะ
บ้านช้างคาเฟ่
บ้านช้างคาเฟ่ครับ มาเที่ยวกันได้ครับ บ้านช้างคาเฟ่ครับ มาได้จังหวัดกระบี่ครับ
โลกไป ชอบไม่ต้องมา